สวัสดีค่ะ ค่ะ พบกับ ผอ.น้อย ผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะ วันนี้ ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของเงินเดือนค่าตอบแทนและประโยชน์ตอบแทนอย่างอื่นของนายกเทศมนตรี รองนายกเทศมนตรี ประธานสภาเทศบาล รองประธานสภาเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล เลขานุการนายกเทศมนตรี ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี และการจ่ายเบี้ยประชุมกรรมการสภาเทศบาล พ.ศ. 2554 นะคะ เป็นระเบียบกระทรวงมหาดไทยค่ะ ก็หลายๆ ท่านสอบถามมา อยากจะรู้ อยากจะทราบว่าเงินเดือนท่านนายกเทศมนตรี รองนายกเทศมนตรี สมาชิกสภาเทศบาลนี้อัตราอยู่ที่เท่าไหร่ ไปฟังกันให้ชัดๆ กันนะคะ มาดูบัญชีอัตราเงินเดือนและค่าตอบแทนค่ะ ตามรายได้ของเทศบาล ตามรายได้ของเทศบาลมาดูเกิน 300 ล้านบาท รายได้เทศบาลเกิน 300 ล้านบาทค่ะ ตำแหน่งนายกเทศมนตรีค่ะ ก็ประกอบไปด้วยเงินเดือน 55,530 บาท เงินค่าตอบแทนประจำตำแหน่ง 10,000 บาท เงินค่าตอบแทนพิเศษอีก 10,000 บาท รวมแล้ว 75,530 บาทนะจ๊ะ ค่ะ ตำแหน่งรองนายกเทศมนตรีประกอบไปด้วยเงินเดือน 30,540 บาท เงินค่าตอบแทนประจำตำแหน่ง 7,500 บาท เงินค่าตอบแทนพิเศษอีก 7,500 บาท รวมแล้ว 45,540 บาทค่ะ มาดูรายได้ของเทศบาลเกิน 100 ถึง 300 ล้าน เกิน 100 ถึง 300 ล้านบาทค่ะ นายกเทศมนตรีประกอบไปด้วยเงินเดือน 45,000 บาท เงินค่าตอบแทนประจำตำแหน่ง 9,000 บาท เงินค่าตอบแทนพิเศษอีก 9,000 บาท รวมแล้วตำแหน่งนายกเทศมนตรีได้รับ 63,000 บาท ตำแหน่งรองนายกเทศมนตรีค่ะ รายได้ของเทศบาลเกิน 100 ถึง 300 ล้านนะคะ ค่ะ รองนายกเทศมนตรีเงินเดือนก็จะได้ 24,720 บาท เงินค่าตอบแทนประจำตำแหน่ง 6,750 บาท เงินค่าตอบแทนพิเศษ 6,750 บาท รวมแล้วได้รับ 38,220 บาทค่ะ มาดูรายได้ของเทศบาลเกิน 50 ถึง 100 ล้านบาทค่ะ ตำแหน่งนายกเทศมนตรีที่จะได้รับก็คือเงินเดือนนี้ 30,000 บาท ค่าตอบแทนประจำตำแหน่งอีก 8,000 บาท ค่าตอบแทนพิเศษอีก 8,000 บาท รวมแล้วได้รับ 46,000 บาทค่ะ ในส่วนตำแหน่งรองนายกเทศมนตรีค่ะ ก็จะได้เงินเดือน 16,500 บาท เงินค่าตอบแทนประจำตำแหน่งอีก 6,000 บาท เงินค่าตอบแทนพิเศษอีก 6,000 บาท รวมแล้วรองนายกเทศมนตรีจะได้ 28,500 บาทนะคะ มาดูรายได้ของเทศบาล 25 ถึง 50 ล้านบาทค่ะตำแหน่งนายกเทศมนตรีค่ะเงินเดือนก็จะได้รับอยู่ที่ 28,800 บาทนะจ๊ะเงินค่าตอบแทนประจำตำแหน่งอีก 6,000 บาท เงินค่าตอบแทนพิเศษอีก 6,000 บาท รวมแล้วตำแหน่งนายกเทศมนตรีจะได้รับ 40,800 บาทค่ะมาดูตำแหน่งรองนายกเทศมนตรี รองนายกเทศมนตรีเงินเดือนที่ท่านจะได้รับ 15,840 บาท เงินค่าตอบแทนประจำตำแหน่งอีก 4,500 บาท เงินค่าตอบแทนพิเศษอีก 4,500 บาท รวมแล้วจะได้รับ 24,840 บาทนะจ๊ะค่ะมาดูรายได้ของเทศบาล รายได้ของเทศบาลเกิน 10 ถึง 25 ล้านบาทค่ะตำแหน่งนายกเทศมนตรีค่ะเงินเดือนจะได้รับก็คือ 27,600 บาท ค่าตอบแทนประจำตำแหน่งอีก 4,000 บาท ค่าตอบแทนพิเศษอีก 4,000 บาท รวมแล้วท่านจะได้รับ 35,600 บาทค่ะตำแหน่งรองนายกเทศมนตรีค่ะเงินเดือนที่ท่านจะได้รับอยู่ที่ 15,180 บาท เงินค่าตอบแทนประจำตำแหน่งอีก 3,000 บาท เงินค่าตอบแทนพิเศษอีก 3,000 บาท รวมแล้วจะได้รับค่ะอยู่ที่ 21,180 บาทค่ะมาดูรายได้ค่ะรายได้9 ถึง 10 ล้านบาทค่ะรายได้ของเทศบาล 9 ถึง 10 ล้านบาทค่ะดูตำแหน่งนายกเทศมนตรีค่ะเงินเดือนที่ท่านจะได้รับอยู่ที่ 19,800 บาทค่ะเงินค่าตอบแทนประจำตำแหน่งอีก 3,000 บาท เงินค่าตอบแทนพิเศษอีก 3,000 บาท รวมแล้วท่านจะได้รับอยู่ที่ 25,800 บาทนะคะกลับมาดูตำแหน่งรองนายกเทศมนตรีค่ะรองนายกเทศมนตรีเงินเดือนที่ท่านจะได้รับอยู่ที่ 18,880 บาท เงินค่าตอบแทนประจำตำแหน่งอยู่ที่ 2,300 บาท และเงินค่าตอบแทนพิเศษรายเดือนอยู่ที่อีก 2,300 บาท รวมแล้วท่านจะได้รับอยู่ที่ 15,480 บาทกลับมาดูรายได้ของเทศบาล รายได้ของเทศบาลเกิน 7 ถึง 9 ล้านบาท 7 ถึง 9 ล้านบาทค่ะตำแหน่งนายกเทศมนตรีค่ะก็จะประกอบไปด้วยเงินเดือนที่ท่านจะได้รับ 17,400 บาทค่ะเงินค่าตอบแทนประจำตำแหน่งอยู่ที่ 2,800 บาท เงินค่าตอบแทนพิเศษอีก 2,800 บาท รวมแล้วท่านจะได้รับอยู่ที่ 13,000 บาทนะคะ มาดูตำแหน่งรองนายกเทศมนตรีค่ะ เงินเดือนที่ท่านจะได้รับอยู่ที่ 9,600 บาท เงินค่าตอบแทนประจำตำแหน่งของรองนายกเทศมนตรีอีก 2,100 บาท และเงินค่าตอบแทนพิเศษอีก 2,100 บาท รวมแล้วตำแหน่งรองนายกเทศมนตรีที่จะได้รับอยู่ที่ 13,800 บาทนะจ๊ะ กลับมาดูรายได้ของเทศบาลเกิน 5 ถึง 7 ล้านบาท 5 ถึง 7 ล้านบาทค่ะ ตำแหน่งนายกเทศมนตรีเงินเดือนท่านจะได้รับอยู่ที่ 15,600 บาทค่ะ เงินค่าตอบแทนประจำตำแหน่งอยู่ที่ 2,650 บาทค่ะ เงินค่าตอบแทนพิเศษอีก 2,650 บาท รวมแล้วท่านจะได้รับอยู่ที่ 20,900 บาท ตำแหน่งรองนายกเทศมนตรีก็จะได้รับเงินเดือน 8,580 บาท เงินค่าตอบแทนประจำตำแหน่งอยู่ที่ 1,990 บาท และเงินค่าตอบแทนพิเศษอีกจะได้รับที่ 1,990 บาท รวมแล้วท่านจะได้รับอยู่ที่ 12,560 บาทนะจ๊ะ กลับมาดูรายได้ของเทศบาลเกิน 3 ถึง 5 ล้านบาทค่ะ 3 ถึง 5 ล้านบาทนะจ๊ะ เงินเดือนนายกเทศมนตรีอยู่ที่ 13,800 บาทค่ะ ก็เงินค่าตอบแทนประจำตำแหน่งอีก 2,500 บาท เงินค่าตอบแทนพิเศษอีก 2,500 บาทค่ะ รวมแล้วตำแหน่งนายกเทศมนตรีอยู่ที่ 18,800 บาทค่ะ มาดูตำแหน่งรองนายกเทศมนตรีค่ะ เงินเดือนที่ท่านจะได้รับอยู่ที่ 7,560 บาทค่ะ รวมค่าตอบแทนประจำตำแหน่งอีก 1,875 บาท และค่าตอบแทนพิเศษอีก 1,875 บาท รวมแล้วตำแหน่งรองนายกเทศมนตรีจะอยู่ที่ 11,310 บาทนะจ๊ะ กลับมาดูรายได้ของเทศบาลเกิน 1 ถึง 3 ล้านบาทค่ะ 1 ถึง 3 ล้านบาท ตำแหน่งนายกเทศมนตรีก็จะได้เงินเดือน 11,520 บาท เงินค่าตอบแทนประจำตำแหน่งอยู่ที่ 2,300 บาท เงินค่าตอบแทนพิเศษอีก 2,300 บาทค่ะ รวมแล้วท่านจะได้รับอยู่ที่ 16,120 บาทนะจ๊ะ มาดูตำแหน่งรองนายกเทศมนตรีค่ะ รองนายกเทศมนตรีเงินเดือนที่ท่านจะได้รับอยู่ที่ 6,360 บาท บวกเงินค่าตอบแทนประจำตำแหน่งอีก 1,725 บาท และบวกอีกเงินค่าตอบแทนพิเศษอีก 1,725 บาท รวมแล้วท่านจะได้รับอยู่ที่ 810 บาทนะจ๊ะ และมาดูรายได้ของเทศบาลไม่เกิน 1 ล้านบาท ไม่เกิน 1 ล้านบาทค่ะ ก็เงินเดือนของท่านนายกก็จะอยู่ที่ 10,080 บาท เงินค่าตอบแทนประจำตำแหน่ง 2,100 บาท เงินค่าตอบแทนพิเศษอีก 2,100 บาท รวมแล้วนายกเทศมนตรีจะได้รับ 14,280 บาทนะจ๊ะ ตำแหน่งรองนายกเทศมนตรีค่ะ ก็จะได้รับอยู่ที่ 5,520 บาท อันนี้เงินเดือน เงินค่าตอบแทนประจำตำแหน่งอีก 1,575 บาท และเงินค่าตอบแทนพิเศษอีก 1,575 บาท รวมแล้วตำแหน่งรองนายกเทศมนตรีค่ะ งบประมาณไม่เกิน 1 ล้านบาทนี้รวมแล้วจะได้รับ 8,670 บาทนะคะ ค่ะ ก็มาดูในส่วนของฝ่ายสภาค่ะ สภาเป็นค่าตอบแทนรายเดือนตามรายได้ของเทศบาลนะคะ ตามรายได้ของเทศบาลค่ะ เกิน 300 ล้านบาท ตำแหน่งประธานสภาเทศบาลค่ะ ก็จะได้ค่าตอบแทนรายเดือนอยู่ที่ 30,540 บาท รองประธานสภาอยู่ที่ 24,990 บาทค่ะ ตำแหน่งสมาชิกสภาเทศบาลค่ะ ค่าตอบแทนรายเดือนอยู่ที่ 19,440 บาท เลขานุการนายกเทศมนตรีจะได้ค่าตอบแทนอยู่ที่ 19,440 บาทนะคะ ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีอยู่ที่ 13,880 บาทค่ะ รายได้ของเทศบาลเกิน 100 ถึง 300 ล้าน เกิน 100 ถึง 300 ล้าน มาดูตำแหน่งประธานสภาเทศบาลค่ะ อยู่ที่ 24,720 บาท ตำแหน่งรองประธานสภาเทศบาลอยู่ที่ 20,250 บาทค่ะ สมาชิกสภาเทศบาลอยู่ที่ 15,750 บาท เลขานุการนายกเทศมนตรีค่ะ ค่าตอบแทนจะอยู่ที่ 15,750 บาท และที่ปรึกษานายกเทศมนตรีอยู่ที่ 11,250 บาทนะจ๊ะ ค่ะ มาดูรายได้ของเทศบาลเกิน 50 ถึง 100 ล้านค่ะ ประธานสภาจะได้ค่าตอบแทนอยู่ที่ 16,500 บาทค่ะ รองประธานสภาเทศบาลค่ะ 13,500 บาทค่ะ สมาชิกสภาเทศบาลค่ะ 10,500 บาท เลขานุการนายกเทศมนตรีค่าตอบแทน 10,500 บาท ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีค่ะ ก็จะได้ค่าตอบแทนอยู่ที่ 7,500 บาทค่ะ มาดูรายได้ของเทศบาลเกิน 25 ถึง 50 ล้าน เกิน 25 ถึง 50 ล้านค่ะ ประธานสภาเทศบาลจะได้ค่าตอบแทน 15,840 บาท รองประธานสภาเทศบาล 12,960 บาทค่ะ สมาชิกสภาเทศบาล 10,080 บาท เลขานุการนายกเทศมนตรี 10,080 บาท ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี 7,200 บาทนะจ๊ะ กลับมาดูรายได้ของเทศบาลเกิน 10 ถึง 25 ล้านบาทค่ะ เกิน 10 ถึง 25 ล้านบาท ประธานสภาเทศบาลค่ะ ค่าตอบแทนอยู่ที่ 15,180 บาท รองประธานสภาเทศบาลอยู่ที่ 12,420 บาทค่ะ สมาชิกสภาเทศบาล 9,660 บาทค่ะ เลขานุการนายกเทศมนตรี 9,660 บาท ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี 6,900 บาทนะจ๊ะ ค่ะ มาดูรายได้ของเทศบาลค่ะ เกิน 9 ถึง 10 ล้านบาท เกิน 9 ถึง 10 ล้านบาท ประธานสภาเทศบาลค่าตอบแทนอยู่ที่ 10,880 บาท รองประธานสภาเทศบาลอยู่ที่ 8,900 บาทค่ะ สมาชิกสภาเทศบาลค่ะ อยู่ที่ 7,080 บาทค่ะ เลขานุการนายกเทศมนตรี 7,080 บาท ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีค่ะ ก็จะได้ค่าตอบแทน 4,950 บาทนะจ๊ะ ค่ะ มาดูรายได้ของเทศบาลค่ะ เกิน 7 ถึง 9 ล้าน เกิน 7 ถึง 9 ล้านค่ะ ประธานสภาเทศบาลค่ะ ก็จะได้รับค่าตอบแทนรายเดือนอยู่ที่ 9,600 บาท รองประธานสภาเทศบาลจะได้รับค่าตอบแทนรายเดือนอยู่ที่ 7,860 บาท สมาชิกสภาเทศบาลค่ะ 6,080 บาทรายเดือนนะจ๊ะ ค่ะ เลขานุการนายกเทศมนตรีค่าตอบแทนรายเดือนอยู่ที่ 6,080 บาทเช่นกันค่ะ ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีค่ะ ก็จะได้ค่าตอบแทนรายเดือนอยู่ที่ 4,340 บาทค่ะ มาดูรายได้ของเทศบาลเกิน 5 ถึง 7 ล้านบาทค่ะ 5 ถึง 7 ล้านบาท เกิน 5 ถึง 7 ล้านบาท ประธานสภาเทศบาลจะได้ค่าตอบแทนอยู่ที่ 8,580 บาท รองประธานสภาเทศบาลค่ะ ก็จะอยู่ที่ 7,020 บาท สมาชิกสภาเทศบาลอยู่ที่ 5,460 บาทค่ะ เลขานุการนายกเทศมนตรีค่ะ ก็จะอยู่ที่ 5,820 บาทค่ะ ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีค่ะ ก็จะได้ค่าตอบแทนรายเดือนอยู่ที่ 3,900 บาทค่ะ มาดูรายได้ของเทศบาลเกิน 3 ถึง 5 ล้านบาท เกิน 3 ถึง 5 ล้านบาท ประธานสภาเทศบาล ค่าตอบแทนรายเดือนอยู่ที่ 7,560 บาท รองประธานสภาเทศบาล ค่าตอบแทนรายเดือนอยู่ที่ 6,200 บาท สมาชิกสภาเทศบาล ค่าตอบแทนรายเดือนอยู่ที่ 4,820 บาทนะจ๊ะ ค่ะ เลขานุการนายกเทศมนตรี ค่าตอบแทนรายเดือนอยู่ที่ 5,820 บาทนะจ๊ะ ค่ะ ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีค่ะ ก็ค่าตอบแทนรายเดือนอยู่ที่ 3,440 บาท มาดูรายได้ของเทศบาลเกิน 1 ถึง 3 ล้านบาท เกิน 1 ถึง 3 ล้านบาท ประธานสภาเทศบาล ค่าตอบแทนรายเดือน 6,360 บาท รองประธานสภาเทศบาล ค่าตอบแทนรายเดือนอยู่ที่ 5,180 บาท สมาชิกสภาเทศบาล ค่าตอบแทนรายเดือนอยู่ที่ 4,030 บาทค่ะ เลขานุการนายกเทศมนตรี ค่าตอบแทนรายเดือนอยู่ที่ 5,820 บาทนะจ๊ะ ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี ค่าตอบแทนรายเดือนอยู่ที่ 2,880 บาท และมาดูรายได้ของเทศบาลไม่เกิน 1 ล้านบาทค่ะ ประธานสภาเทศบาลค่าตอบแทนรายเดือนอยู่ที่ 5,520 บาท รองประธานสภาเทศบาลค่ะ อยู่ที่ 4,530 บาท สมาชิกสภาเทศบาล 3,520 บาท เลขานุการนายกเทศมนตรีค่ะ ก็ 5,820 บาท และที่ปรึกษานายกเทศมนตรีค่าตอบแทนรายเดือนอยู่ที่ 2,520 บาทค่ะ ก็เป็นความรู้ หลายๆ ท่านก็สอบถามมาว่า เอ๊ะ ในส่วนของสมาชิกสภาเทศบาล ประธานสภาเทศบาลค่าตอบแทนรายเดือนนี้จะอยู่ที่อัตราเท่าไหร่ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ รายได้ของเทศบาลหมายถึงรายได้จริงของปีงบประมาณที่ผ่านมา ทั้งนี้ไม่รวมเงินกู้ เงินสะสม และเงินอุดหนุนทุกประเภทค่ะ ก็ใช้เป็นฐานในการคิดอัตราเงินเดือนและค่าตอบแทนในการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีนะจ๊ะ ค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับหลายๆ ท่านก็สงสัยว่าตำแหน่งนายกเทศมนตรี รองนายกเทศมนตรี เลขานุการนายกเทศมนตรี ที่ปรึกษา สมาชิกสภาเทศบาลค่ะ เขาได้รับค่าตอบแทนอย่างไรค่ะ ได้รับค่าตอบแทนตามรายได้ของเทศบาลกันนะคะ ค่ะ ก็สำหรับท่านที่จะแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมค่ะ ก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ วันนี้ก็เป็นความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะ ที่ผอ.น้อยนำมาฝากกับท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกันทุกๆ ท่านนะคะ ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม ผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ กันนะคะ สำหรับในคลิปนี้ ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ